ตัวนี้ค่ะ
ทำไมเราถึงมาติดกล้องรถยนต์ล่ะ
เหตุผลก็คือว่า เราจะมีโอกาสในการเดินทางไกล มากขึ้นกว่าเดิมแล้ว เพราะว่า พี่แกมเขาจะต้องไปอยู่กรุงเทพแล้วนะคะ แล้วเราจะต้องเดินทาง ไปเยี่ยมพี่แกมทุกเดือนแล้วนะคะ ตอนนี้ เพราะฉะนั้นกล้องหน้ารถก็อ่ากล้องติดรถยนต์ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นในระหว่างการเดินทางของเราเพื่อความปลอดภัยนะคะ
เวลาเกิด
เป็นหลักฐาน
เกิดเรื่องไม่คาดฝันเราจะได้มีมี
มันเป็นหลักฐานได้เนาะ
เอ่อมีประวัติมีหลักฐานในการ
อ่า
ก็ช่วยช่วย save เราอะเนาะ
หากว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหลักฐานชิ้นหนึ่งที่ทำให้เรา นะคะ ง่ายขึ้นนะคะเหตุการณ์ต่างๆ สรุปได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะทุกคนเพราะเราได้เดินทางไปเราก็จะสบายใจมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
ตอนนี้ สายรุ้งอยู่ที่ sp บ้านคาแคร์นะคะ วันนี้ก็เลยเอ่อมาดู กล้องติดรถยนต์ค่ะเพื่อนๆสายรุ้งก็มองกล้องที่เป็นแบบดูได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเอาไว้นะคะ ตอนนี้มีสองราคาเนาะ ที่ดูก็จะมีราคา สามพันห้าร้อย นะคะ ปกติ สี่พัน กว่าบาท ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นเนาะเหลือ สามพันห้าร้อย อันนี้ก็คือเป็น กล้องที่เขาบอกว่าภายในหนึ่งปีรับประกัน ถ้าหากว่ากล้องมีปัญหานะคะ ก็จะเปลี่ยนอันใหม่ให้เลย กับอันนึงก็จะเป็นกล้องหน้าหลังเหมือนกัน ราคา สองพันเก้าร้อย นะคะ แต่ว่าถ้ามีปัญหาภายในหนึ่งปีรับประกันก็คือว่าจะส่งซ่อมนะคะ ตามปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่ตัดสินใจกันอยู่ ตอนนี้สายรุ้งก็มองกล้องตัวที่เป็นราคา สามพันห้าร้อย ค่ะทุกคนนะคะ เป็นกล้องหน้าหลังเนาะ เพราะว่าในช่วงระยะเวลาหนึ่งปีที่เราใช้อยู่เนี่ยนะคะ เราก็ไม่รู้ว่า กล้องจะมีปัญหาอะไรไหม เขาเคลมว่าถ้าหากว่ามีปัญหาในหนึ่งปีเนี่ย เขาก็สามารถเปลี่ยนให้เราใหม่ได้เลยนะคะ อันนี้ก็เลยมีความสนใจตัวนี้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่สายรุ้งก็นั่งรอ <laughs> นั่งรอพ่อบ้านนะคะ ไปติดต่อนะคะ เพื่อขอดูการบันทึกภาพของกล้องนะคะ ว่ากล้องจะมีความชัดเจนขนาดไหนเมื่อที่เมื่อเวลาที่ นำไปลงในคอมพิวเตอร์นะคะ มองเห็นชัดเจนขนาดไหน ตอนนี้พ่อบ้านกำลัง ไปติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะ เพื่อขอดูในส่วนนี้อยู่ค่ะ ตอนนี้สายรุ้งก็นั่งอยู่กับพี่แกมนะคะ สวัสดีทักทาย เอฟ ซี หน่อยครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ค่ะ วันนี้น้องชายไปไหนคะ บอกพี่ๆเขาหน่อย
น้องชายอยู่บ้านครับ
อ่าทำไมไม่มาด้วยเนาะ
ชาย น้องชายอ่านหนังสือ
ช่วงนี้ใกล้สอบค่ะ น้องชาย น้องแซม
ชายนั่งติวอ่านหนังสือ
ค่ะ
ทำงาน
ทำงานส่งอาจารย์ เพราะว่าอยู่ในช่วงเรียนออนไลน์เนาะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ แซมก็จะไปเรียนออนไซต์แล้วนะคะ ก็ต้องตามงานให้ทันนะคะ ก็เลยขอตัวอยู่ที่บ้านนะคะ พี่แกมก็เลยมา กับกับแม่กับพ่อนะคะ
พ่อติดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวรอ
ตอนนี้เดี๋ยวให้เขาติดตั้งอีกน่าจะสักชั่วโมงสองชั่วโมงแหละ
อ่าสรุปแล้วเราจะเอาตัวราคา
เอาตัวสามพันห้าร้านก็มีตัวเลือกไม่เยอะเท่าไหร่มีสามพันห้ากับสองพันเก้า
ค่ะ แล้วเป็นไงเราไปดูกล้องแล้วเป็นไงชัดไหมคะ
ก็ความละเอียดก็พอประมาณก็อาจจะไม่ได้ชัดถึงขนาด
อืม
Full เอช ดี อะไรขนาดนั้นนะก็โอเคก็เห็นอยู่
แต่ก็เห็นอยู่ใช่ไหม โอเคค่ะ
ความละเอียดก็พอใช้ได้
อ่า ตอนนี้เดี๋ยว
ถ่ายในที่มืดได้ดีก็โอเค
อ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวอีกหนึ่งชั่วโมงเนาะเราค่อยกลับมารับรถเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่
เขาบอกเขาบอกเขาจะเริ่มติดตอน อีกอีกสักพักหนึ่งอ่ะ
อืม
ก็อีกนู้นแหละน่าจะอีกนานอยู่
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันที่ The mall ก่อน
ถ้าช่วงในระหว่างรอเราจะไปที่เดอะมอลล์นะคะ
กินอะไรดี
เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามสะพานลอยฝั่งนี้ไปนู่น ไปเดอะมอลล์ฝั่งนี้นะคะทุกคน ดูสะพานลอย ด้วย มีรถอย่างมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป แล้วค่ะทุกคน
หาไอเดียมา
และตอนนี้นะคะสายรุ้งกับครอบครัวก็ มาทานข้าวเที่ยงกันอยู่ที่ Pepper lunch นะคะทุกคนสาขา The mall โคราชนะคะ
มาถึงต้องสู้ๆเลย
ที่นี่บอกเลยว่ากลัวควัน วันนี้พี่แกมพกไม้แบตมาด้วย
มาเปลี่ยนเอ็นเอ็นมันขาดดูสิ
อืม
ขออนุญาตเสิร์ฟเครื่องดื่มนะครับ
เขาเรียกไม้เปล่าอันนี้เรียกไม้เปล่า
อืม
ไม้เปล่าเลย
ขึงแพงไหมอ่ะ
น้ำรอสักครู่นะครับ
ไม่รู้อ่ะต้องไปดูก่อนว่าราคามันเท่าไหร่ น่าจะไม่ถึงสองร้อยหรอกเอ็น
อืม ในห้างเนี่ยนะ มีร้านเข่งแค่
ไม่ถ้าถ้าซื้อกับเขาเขาขึงให้ฟรีไง
อ๋อ
เขาจะขึงฟรี
อ๋อซื้อเอ็นแล้วเขาก็จะขึงให้เราฟรี
เออ
อ๋อโอเค ว้าว
ตัวนี้ทำการกลับไก่นะครับ ผัดผักคลุกเคล้าแล้วราดด้วยซอส spicy เลยนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
กับไก่ชิ อาชิ
ไข่ด้วยเหรอ กลับไก่แล้วถ้าไก่ไม่กลับ
เรากลับไป
เรากลับเอง ราดซอส แล้วเราก็ ราดซอสนะจ๊ะ
แล้วไข่ คลุกเลยเหรอ
ไข่ก็คลุกเลย
เลยก็ได้
บอกให้กลับไก่แล้วก็ราดซอสแล้วค่อยคลุก
ราดซอสไปไหนราดซอส
ราดซอสเสร็จแล้วเราก็คลุก
ซอสนะซอส
แล้วเราก็กินกัน
เอาให้เข้ากันเลยนะครับผมแนะนำซอสปรุงของข้าวนะครับ ตัวนี้จะเป็นซอสหวานนะครับ ตัวนี้จะเป็นซอสเค็มนะครับ ผมซอสเค็มตัวนี้คนก่อนนะครับ ผมแล้วก็พริกไทยวิธีใช้นะครับ เปิดฝาขึ้นคว่ำลงแล้วปั่นนะครับ ผม ระวังกระทะร้อนด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ พ่อมีข้าวด้วย
เนี่ยเขามีข้าว ตอนเช้าอนุบาล
เอาข้าวลงไปคลุกเลยได้ไหมเนี่ย
ข้าวเขาเป็นญี่ปุ่น ข้าวญี่ปุ่นจะเม็ดแบบนี้เลย พริกไทยเหรอเขาบอกให้ใส่พริกไทยด้วย
เปิดฝา เปิดฝาดึงออกมาเลย คว่ำ คว่ำแล้วบด
อร่อยไหมพี่แกม ร้อน แต่ว่าหน้าหนาวเวลากินอะไรแล้วร้อนมันจะฟินเนาะ
อืม เป็นไงเย็นไหม
เย็น
ไอศกรีมที่เย็น
อืมไอติมที่นี่เย็นเนาะ
ก็
อันนี้เป็น
ซอสพริกศรีราชาซะเนี่ย
ได้มายังไงอะ
แค่
จ่ายตังค์ปุ๊บได้ขนมอันนี้นะคะเป็นของสมนาคุณ น่ารักมากซื้ออะไรจ๊ะ
ชานมครับ เราซื้อข้าวอ่ะ
เป็นไรพ่อ เมื่อยเหรอ
ใส่ถุงเท้าถุงเท้ามัน
เมื่อยหรือเปล่า
ไม่เมื่อยได้อยู่เดินอีกทั้งวัน
อืม จิม ชิมหน่อย เสร็จแล้วเหรอ เทคนิคการเจาะ
เสื้อ
โอ้โอ
ร้านเนี้ยอร่อยสุดละบาติก้า
อืม
ราคาไม่แพง
เท่าไหร่อะคะ
สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาทอ้าว
ร้านนี้ชาอร่อยมากเขาเขียนไว้
ทำไมไม่ได้รับเงินทอนแค่ห้าบาท ให้ไปสองร้อย
ใช่นั่นแหละชานม
เงินมันเฟ้อ
<laughs>
เงินเฟ้อเกินไง
ใช่ไหม โอเคครับ ไปไหนต่อคะ
เดี๋ยวรถก่อน
เวลาครึ่งได้
อันนี้คือข้างหลังอันนี้คือข้างหน้า
ใช่อันนี้หรือหรือหน้าอย่างเดียวก็ได้หลังอย่างเดียวก็ได้
อ๋อกดที่หน้าจออย่างเดียวอ๋อกดไปเรื่อยๆ
ใช่ อืม
อ๋ออ๋อมันมีมันมีจอน้อยด้วย
มีจอน้อยเป็นหลังให้ค่ะ
อ๋อแบบนี้
แต่ทีเนี้ยมันจะมีอีกแบบนึงก็คือเวลากลางคืน
อ๋อ อ่าฮะ
เราเดินทางกลางคืนแล้วมันจ้าใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็กดไปที่บ้านแล้วก็ปิดหน้าจอได้
เปลี่ยนหน้าจออ๋อ
จ้ะแต่ว่าอันเนี้ยก็คือกดที่หน้าจอได้ อันเนี้ยคือยังบันทึกอยู่เพราะว่ามันเป็นหมุนเล็กใช่ไหมคะ
อือฮึ
อ่า มันหมุนปกติ
โอเค
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าจะตั้งให้มันปิดหน้าจออัตโนมัติเหมือนประมาณว่าเปิดหน้าจอมาประมาณสามสิบวิดับ
สิบวิดับ
ก็ไปที่ตั้งค่านะคะ แล้วก็พักหน้าจอ
อ๋อ
สามสิบวิดับหกสิบวิดับแต่เราแตะที่หน้าจอมันก็จะขึ้นมา
อ่าโอเคโอเค
พอสามสิบวิมันก็ดับ
อืม มันก็ดับไปเองอ่ะโอเคเข้าใจ
อันนี้เขาตั้งให้เป็นกี่นาทีเนาะบันทึกต่อเนื่องเขาจะเดี๋ยวดูทำให้เป็นสามนาทีดีกว่าเนาะ
สามนาทีก็ก็กำลังดีนะ
จ้ะ
แต่ไฟล์จะใหญ่ขึ้นหน่อย
ใช่
อันนี้คือสิบหกสิบหกกิก
สิบหกจิก มันจะเล็กมันจะกดยากนิดนึง
อืม
อันนี้เรียบร้อยนะคะ
ครับครับครับโอเค
อ่ะ
อันนี้พี่ก็ดึงเปลี่ยนขยับนิดหน่อยได้
ได้ได้จริงๆหนูไม่ค่อยอยากให้ใส่ตรงนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องฟิล์มทองอืม
อืม
แล้วถ้าพี่ดับเครื่องมันจะบันทึกต่อไหม
มันจะดับค่ะ เพราะว่ามันใช้ไฟจากแบตเตอรี่
อ๋อ
อืม
ตรงตัว
อืมอืม
ที่จุดบุหรี่
อืม
แต่ว่าถ้าวันหนึ่งพี่จะใช้ที่จุดบุหรี่ก็สามารถมาต่อตรงได้
ครับ อ๋อไม่ได้ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีปัญหาเรื่องนี้
เออ จ้ะ แต่มันจะกระชากไฟ
พี่ไม่สูบ <laughs>
อ่า
ประมาณนี้แหละค่ะ
ครับครับ
ใช้ง่าย
โอเค
รับประกันหนึ่งปีนะคะ มีปัญหาคือเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลย
คือมีปัญหาก็เปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลย
จ้ะ
มาที่นี่ใช่ไหมคะ
มาที่นี่ได้เลยค่ะ
เคยมีใครมาเปลี่ยนเนี่ย
อ๋อค่ะ
มันก็มีนะ
มันเป็นอะไรอ่ะส่วนใหญ่พอพอจะรู้ไหม
บางที บางทีเอ่ออยู่ๆมันก็เหมือนดับอ่ะ
สายการผลิตนะมาจากสาย
ใช่ มันต้องมีตัวที่มันหลุดบ้างค่ะ
อืม
ใช่
ใช่มันก็จะไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกตัวอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แต่ว่าเราก็จะเปลี่ยนมีมี standby เปลี่ยนให้
โอเคโอเค
ทุกวันจ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
เยี่ยมเลยขอบคุณ
อันนี้ชำระเงินแล้วใช่ไหมคะ
ยังค่ะเข้ามาชม
อ่าชำระแล้วก็เก็บใบเสร็จไว้ก็ได้ค่ะหรือว่าไม่เก็บก็ได้เพราะว่าหนูมีประวัติอยู่แต่ว่าเก็บกล่องไว้นะคะเวลาเคลมบางทีหนูเปลี่ยนกล่องให้อะไรเงี้ยค่ะ
เจ็บ เอาเอากล่องมาด้วยอ่าโอเค
อ่า
อันดับ
จ่ายตังค์จ้า ตอนนี้รอจ่ายตังค่ะ ติดกล้อง เสร็จแล้วครับผม เชิญครับ เสร็จแล้วค่ะ
โอ้กล้องอย่าเหยียบนะ
ชาย
ห้ามเหยียบกล่องนะ
นี่คือกล้องติดรถยนต์ตัวใหม่นะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะทางเราก็ ติดกล้อง ติดเอ่อเขาเรียกอะไร มาติดตั้งกล้องติดรถยนต์เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ราคาสรุปก็คือ สามพันห้าร้อย นะคะสำหรับการติดรถเอ่อกล้องติดรถยนต์ในวันนี้ เป็นกล้องหน้าและกล้องหลังนะคะ ผ่านการพิจารณาจาก คุณพ่อนะคะ แล้วก็เรานะคะทั้งสามคนนะคะ ที่วันนี้นะคะ กล้องที่เราติดเนี่ยก็จะเป็นกล้องที่ ตอบโจทย์ของเราก็คือเป็นกล้องหน้าและกล้องหลังเพื่อดูทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ของรถเรานะคะหากว่าเราได้เดินทางไปเราก็จะสบายใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะทุกคน นะคะ ก็ติดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเลยเนาะ หากว่าชอบคลิปของ Sairung Family นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้ช่องสายรุ้ง Channel ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get.